สวัสดีค่ะ ช่องยายวันพัทยาชาแนลนะคะ วันนี้เราก็เอาคลิปสวยๆ ความน่ารักของหมูหยองนะคะ เป็นแดนเซอร์มีการเหล่มองคุณครูด้วยนะคะ ว่าครูมินิจะ confirm อะไรหรือเปล่านะคะ มองยังไงก็น่ารักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สด การพูด การเต้นนะคะ เธอนะคะก้าวมาจากการเป็นแดนเซอร์นะคะ ก็มีโอกาสได้ขึ้นมาอยู่แถวหน้านะคะ แล้วก็มาเข้าหูเข้าตากรรมการแม่ๆนะคะ ก็เลยมาเป็นซุปตาดารามีทั้งงานภาพยนตร์ งานคอนเสิร์ต งานร้องเพลง งานโชว์ตัวนะคะ หลายๆอย่าง ยังไงก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องต้าวหยองยุคลเดชนะคะ ต้าวหยอง Official ต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์ แล้วก็ภาพสวยๆ ครูสวยๆนะคะ บรรจงถ่ายตรงที่ต้าวหยองนะคะ ครูเอก ครูมินิเอกบิ๊กโชนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณครูเอกบิ๊กโชด้วยนะคะ ที่นำภาพน้องสวยๆมาให้แม่ๆพี่ๆ FC ทุกคนได้ชมนะคะ ความน่ารักนะคะ ไม่ว่าทำอะไรก็น่ารักยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับยายวัน พัทยาชาแนลด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ